โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเดินมาเที่ยวแถวย่านบางรักครับเจอร้าน ก๋วยจั๊บนะครับที่แบบเครื่องอลังการมาก นะครับน่าจะขายมานานมากแล้วครับเพราะดูจากร้านแล้วก็ ดูจาก ของครับนี่หมูกรอบครับดูโอ้โห น่ากินมากครับ
ธรรมดาหนึ่งถุง
นะครับผมสั่งแบบพิเศษไปหนึ่งถ้วยนะเดี๋ยวทานที่นี่นะครับ โอ้นี่เส้นก๋วยจั๊บครับทุกคน
อ้าวกระเพาะเต้าหู้ไข่
จ่ายไปกี่บาท
ทุกอย่าง
นี่ครับ
ทำไมพี่แตนไม่เอาไปคืนเขาล่ะ ก็เพิ่งเห็นเนี่ย
โอ้โหมีลิ้นด้วย
ไม่มีไข่มุก
สุดยอดครับ
ตั้งแต่มาแล้วแหละพอตอนมาก็ไม่ได้ดู
ใส่ชามใส่ชาม
มีเส้น
ต้องไปแก้ดวงนะ เขามาก็
ดูข้าวโพดครับ
ไปคืนตอนนี้เขาก็หาว่าเราดูดหมด เออ
นี่ครับ
ได้แล้วค่ะ
อ่าหลายอย่าง
ไม่ตอนมาก็ไม่ได้ดูไง เพราะว่ามันมีน้ำก้อนอยู่เราก็ไม่ได้ดู ไม่ มันถ้าไข่มุกมันก็จะเห็นรอยๆดำๆมาพี่จัน โอ้ยเสียเงินให้เขาไปตั้งห้าบาท
นี่หมูกรอบครับ
ไปสุดละ ไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าตอนที่เอาไปทำไมคุณไม่มา
ครับข้างหน้านะ
นี่ครับได้แล้วครับ อืม นี่ครับก็บรรยากาศครับนั่งข้างทางกินตรงด้านหน้าร้านเลยครับ เป็นร้านก๋วยจั๊บที่ขายก๋วยจั๊บโดยเฉพาะครับแล้วก็มี เครื่องถือว่าครบครันเลยครับแล้วก็ เป็นบรรยากาศแบบร้านแบบโบราณโบราณหน่อยครับอยู่ในตรอกพอดีผมเดินเข้ามาเล่นๆครับดูว่าในนี้จะมีอะไรขายบ้างก็มาสะดุดตากับก๋วยจั๊บจริงๆแล้ว จริงๆแล้วพอเวลาเจอร้านก๋วยจั๊บเนี่ยผมจะแทบจะแวะเกือบทุกร้านเลยนะเพราะผมเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บมากครับ นี่ครับ ดูครับ เนี่ยคือเขามีเลือดนะครับแล้วมีไส้ มีตับมีเต้าหู้
ตอนสี่ร้อย
มีลิ้น นะครับแล้วก็มีไข่นี่คือครบเครื่องเลยแล้วก็หมูกรอบ เนี่ย นี่หมูกรอบ นี่ครับ
ดีใจ
สุดเลยครับเดี๋ยวชิมน้ำซุปกันก่อนนะ โอ้ อร่อย ครับ ใส่พริกไทยหน่อย อืม ครับ เราปรุง ก๋วยจั๊บนี่ผมกินตั้งแต่เด็กเลยนะเด็กๆเนี่ยก่อนไปโรงเรียนเนี่ยยายจะ ชอบซื้อก๋วยจั๊บให้กินนะครับ นี่ก๋วยจั๊บนี่คือขาดไม่ได้คือน้ำส้มเลย โอ้โหน้ำส้มเขาปั่นมาข้นมาก ตามด้วยพริกป่นนิดนึงผมคนกินไม่ค่อยเผ็ดนะครับ นี่ครับบรรยากาศร้าน ดูครับร้านก๋วยจั๊บครับ อ่ะ หลังจากปรุงแล้วชิมกัน อ่ะโอเคครับ นี่ อันนี้ลิ้นหมูครับลิ้นหมูนะ อือหือ ข้นนุ่มอ่ะ ละมุนครับ โอเคขออนุญาตกินก่อนครับทุกคน อืม